พราหมณ์ภารทวาชโคตรทูลถามว่า บุคคลฆ่าอะไรได้ย่อมนอนเป็นสุข ฆ่าอะไรได้ย่อมไม่เศร้าโศก ข้าแต่พระโคดม พระองค์ย่อมชอบใจการฆ่า ธรรมะอะไรเป็นธรรมอันเอก พุทธดำรัสตอบ ดูก่อนพราหมณ์ บุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมนอนเป็นสุข ฆ่าความโกรธได้ย่อมไม่เศร้าโศก พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมสรรเสริญการฆ่าความโกรธ อันมีมูลเป็นพิษมีปลายหวาน เพราะว่าบุคคลฆ่าความโกรธนั้นได้แล้วย่อมไม่เศร้าโศก ธรรมะข้อนี้คือการเตือนให้รู้ว่า ความโกรธแม้เพียงเล็กน้อย ก็ทำลายสุขในใจ การชนะศัตรูไม่ยิ่งใหญ่เท่าชนะตนเอง ผู้ฆ่าความโกรธได้คือผู้มีชัยอย่างแท้จริง